สวัสดีทักทายครับพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลของเดอะนัทครับประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้นะครับเราเจอเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับแน่นอนครับค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ โปรแกรมฟุตบอลนะครับเข้มข้นและค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับโดยเฉพาะศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอเจอกับนัดวันนี้นะครับหยิบยก สาม คู่นะครับที่น่าเลือกเชียร์มาฝากเป็นประมาฝากหน้าคลิปแล้วกันนะครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับจัดหนักจัดเต็มเนี่ยตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับพร้อมดูแลรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านทางเข้าชมรมแอปเขียวนะครับทางเข้าชมรม นัดขึ้นไว้ให้หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับมาครับวันนี้เกมคู่แรกนะครับเป็นโบโดกิมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้มองผู้มาเยือนครับอย่างซิตี้ได้เลยนะครับชื่อชั้นของทีมนะครับขุมกำลังเชิงลึกประกอบกับแรงจูงใจเนี่ยอยู่ที่ซิตี้หมดเลยวันนี้นะครับถ้าวันนี้บุกมาเก็บชัยชนะจากโบโดกิมได้ก็แทบจะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติเลยส่วนโบโดกิมนะครับ รายการนี้ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วแถมลีกแบบเป็นทางการเนี่ยของพวกเขาเองเนี่ยก็ หยุดทำการแข่งขันนะครับมาประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการรวมทีมการซ้อมก็ไม่สม่ำเสมอความฟิตของตัวนักเตะมีผลอย่างแน่นอนนะครับแม้จะเป็นเกมในบ้านแต่ไม่ได้มีลุ้นไม่ได้อะไรละนะครับวันนี้ผมมองว่าโอกาสที่ดีมากกว่าอยู่ที่ทีมเยือนนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนนะครับก็มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับ คู่ที่สองครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับตัวแทนจากกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็คืออินเตอร์มิลานครับจะเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับวันนี้แนะนำให้มองเจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์มิลานอย่างน้อยนะครับ จะมีหนึ่งแต้มในถิ่นของตัวเองแม้จะเป็นเกมที่ยากก็ตามนะครับต้องบอกแบบนี้ครับศักยภาพโดยรวมของทั้งสองทีมก็อาจจะเป็นอาร์เซนอลที่ดีกว่านะครับถ้าแบบ full team เลยแต่ว่าวันนี้เองอาร์เซนอลเนี่ยการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแรงจูงใจก็ไม่ได้มีสักเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญถ้าเป็นนัดเองนะครับนะก็มองว่าเกมนี้อาร์เซนอลมีโอกาส rotation สูงมากเพราะว่าน่าจะเก็บผู้เล่นตัวหลักไว้ลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่านะครับและที่สำคัญเองเนี่ยอินเตอร์นะครับต้องดิ้นรนมากกว่าด้วยและวันนี้เป็นเกมในบ้านก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายของอาร์เซนอลแนวต้านเองก็ไม่ชัดเพราะฉะนั้นคู่นี้ happy ending ครับจะจบ แบบแบ่งแต้มกันไปนะครับอย่างน้อยที่สุดอินเตอร์จะไม่แพ้มองเจ้าถิ่นอย่างอินเตอร์มิลานได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนวันนี้เป็นเจ้าถิ่นอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับตัวแทนจากฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชนะครับสำหรับคู่นี้ครับมองทีมเยือนอย่างเปแอสเชได้เลยนะครับคุณภาพของทีมนะครับคุณภาพของตัวนักเตะค่อนข้างดีกว่าชัดเจนนะครับแม้จะรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและสปอร์ติ้งลิสบอนเองเนี่ย จุดแข็งเลยนะครับคือเกมในบ้านแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักของลิสบอนอยู่เยอะพอสมควรนะครับและที่สำคัญ เป แอส เช เองวันนี้หากเก็บสามแต้มได้นะครับก็มีโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่นะครับการเข้ารอบแบบอัตโนมัติด้วยนะครับวันนี้ยังดีกว่าครับสำหรับ เป แอส เช น่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็มองไปที่ เป แอส เช ได้เลยนะครับสามทีมประจำหน้าคลิปชอบเหมือนกันตามมาได้เลยและอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันในชมรมตัวการันตี signature ชุดอัลบั้มนะครับตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยอย่างเมื่อค่ำคืนนี้นะครับใครที่อยู่ในชมรมเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเต็มเครื่องเลยนะครับหน้าคลิปอาจจะไม่ได้ลงแนวทางไว้ให้แต่ในชมรมมีให้ทุกวันอย่างแน่นอนเมื่อวานนี้ signature สามตัวมาเต็มมาครบชุดอัลบั้มสามนะครับอีกสองชุดฟังไม่ผิดนะครับอีกสองชุดเลยเก่งกันแบบเต็มๆนะครับเปิดใจมาเจอเจอกับนัดทางเข้าชมรมแอปเขียวทิ้งไว้ตรงนี้แล้วนะครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ